And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ ผมก็กำลังเก็บอีเวนต์ ID ไก่เนมาอยู่นะครับ นี่เป็นซีรีส์ของเนมา Miracle นะครับผม EP ที่เท่าไหร่ละ 30 แล้วนะครับ ก็ลังเลอยู่พักหนึ่งนะครับ ว่าจะทำคลิปเก็บอีเวนต์ Ranking Bonus Weekend Showdown ตรงนี้หรือเปล่านะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยมันเหลืออีกประมาณ 22 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะลองเข้าไปเล่นสักแมตช์หนึ่งเนาะโอ้22 นาทีได้แมตช์เดียวนะครับ ก่อนหมดเวลานะครับผมอย่างน้อยๆเราก็ได้รางวัลการเข้าร่วมแล้วเนาะ
A few moments later.
เล่นอีเวนต์อื่นเบื่อแล้วมาลองเล่นอันนี้หน่อยนะครับเอ้ยแต่ดีหน่อยนะในนี้เนี่ยคือฟอร์ม C เท่ากันหมดนะครับ นักเตะเนี่ยหัวเหลืองเท่ากันหมดเลยนะครับผม ผมขยับตำแหน่งนิดนึงครับเคียซ่า จะต้องเล่นปีกขวาไปก่อนนะครับอ่ะโอเค
あれです。
มาลองครับ
今夜のゲーム、好条件の中行われます。
สนุกพอสกอร์ที่หลัง คือแค่เข้ามาเล่นก็ได้รางวัลเข้าร่วม 10,000 GP นะฮะแมตช์เดียวนะครับแต่ว่าผมก็จะเล่นเต็มที่เลยนะดูซิว่าจะได้รางวัล
このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。
ranking เท่าไหร่ rank สูงสุดเนี่ยคือได้รางวัล 500,000 GP เลยนะถ้าเกิดว่าได้รางวัลอันดับที่
まずファーストハーフ見ていきましょう。
1 นะ แต่ผมก็คิดว่ามันก็ยังน้อยอยู่นะ
まあ序盤で相手に流れを作らせてしまうと厳しくなりますからね。
น่าจะให้เป็นทองเนาะถ้าให้เป็นทองนี่น่าจะมีคนเล่นเยอะกว่านี้นะ
はい。
自分たちのペースに持っていけるように積極的にチャレンジするのもいいんじゃないでしょうかね。
ไม่เป็นไรครับ GP ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ โอ้เจอคู่แข่ง ต่อบอลดีเหมือนกันนะเนี่ย
まずは序盤です。
ระวังครับ เอาช้าเสร็จเราไหม ยังเอาบอลกลับมาไม่ได้เลยครับ ระวังระวังดักไว้เอ้ยเอ้ยเอ้ยดักไว้สวย
クリステンセンからメッシ。
เอ้ย เอาคืนมาเอาโอ้ยปั๊มไม่ได้กระแทกไป เอาคืนมา หนืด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 นิดนึงครับมาเอาละครับ
さあここでカウンター。
เราได้บุกบ้าง บัปเป้หมุนแล้วพลิกออกซ้ายสวยเอาบอลสิครับ
ムバッペから左へ
ข้างในโฟเดนทันสิครับ
戻します。
มาลูกนี้นั่น เผาขนประตูต้องคว้าไปยิงตรงตัว
そこは競り勝ちます。
เอาใหม่ครับคันเซโลเติมขึ้นมา เปิดเข้าใส่แล้วโขกลูกนี้ไม่ได้อีก
カンセロが上げる。
เอ้ย
ここからカウンター早いですよ。
เขาว่ามาเจอคนตึงๆเยอะเหมือนกันนะครับ ในอีเวนต์นี้นะ ไม่รู้จริงหรือเปล่าว่าผมก็เล่นแมตช์แรกเหมือนกันนะครับเนี่ย ระวังระวังเปิดแล้วครับ โอ้โดนเต็มๆเลย
このシュート
โอ้
決まった、先制。
ยโล่งๆ โอ้ย DKR เรา เสียดายเมื่อกี้เคียซ่ายิงกะยิงแบบ
アーセナル相手に先制。
เต็มที่เผาขนนะ ยิงตรงตัวนี่เขาก็ยิงตรงตัวนะ แต่ว่า DKR เราเซฟไม่ได้
得意としているカウンターでのゴール、素晴らしい崩しでしたね。
เซ็งเลยฮะ อนาคตกับแมนยู
そうですね。得意の形ですよね。
โอ้ไม่เป็นไรครับเคเข้าร่วมมานะฮะก็ใครเล่นอีเวนต์นี้
チームのストロングポイントを発揮したいいカウンターでしたよね。これは選手も狙い通りでしょうね。
ก็บอกหน่อยผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวผมจะต้องลงคลิป พรุ่งนี้นะฮะ ตอนนี้ผมเล่นอยู่เนี่ยคือช่วงดึกแล้วนะครับ
さあ1対0、先制ゴールが決まりました。
ลงคลิปพรุ่งนี้อีเวนต์นี้น่าจะหมดเวลาแล้วนะฮะเดี๋ยวบางคนอาจจะมาถามว่าเล่นอีเวนต์นี้ตรงไหนนะตอนนี้
先制点が奪えるとチームとしてもやっぱり余裕が出ますよね。
ตอนลงคลิปน่าจะหมดเวลาแล้วนะครับ
はい。
ตอนนี้ผมเล่นอยู่เนี่ย
そこからまたいいプレーが生まれてくると思いますし、
ช่วงประมาณสัก
さらに追加点にもつなげていきたいですよね。
4-5 ทุ่มนะครับ
そうですね。
ใกล้หมดเวลาแล้วนะฮะ คันเซโล โอ้โหโดนเสียบอีกไม่ฟาวเอ้ยจับบอลไม่ดีเหลี่ยมเอา
このスルーパスは通りません。
ไปฟาวโอ้เราได้ฟาวครับจังหวะได้เปรียบ ถ่ายไปทางซ้าย ไป ไม่ได้ใช้สอนเรือสอนไม่ฟิตครับ
ネイマールからフォーデン。
หมุนช้าเอาปั๊มคืนมาไม่ได้โอ้โหแล้วแบ็คเราหลุดตำแหน่งไปแล้วครับโฟเดนลงมาซ้อน เอ้ยจ่ายแบบนี้ก็เสร็จแล้วโอเค
うわ、展開早くなってきましたね。
หมุนมาทางนี้ จ้าเอกไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ไปแล้วครับเป้ไปแล้วเป้ไปแล้ววิ่งฉีกมาเป้
ムバッペ、
ไปพันแข้งพันขา
マルコス・アクーニャ、
ขอชนะไหนๆก็เล่นนัดเดียวแล้วขอชนะหน่อยนะครับ
ロドリ、
ไม่รู้ว่าแต้มเราจะได้แรงเท่าไหร่นะครับคือรางวัลเข้าร่วมรู้สึกจะ 10,000 GP นะแต่ก็เดี๋ยวจะมีรางวัลแรงอีกนะครับ
アクーニャ、左上がっていきます。アクーニャからムバッペ。さあカウンター、スピードを上げたいところ。
เราเล่นแมตช์เดียวเนี่ยจะได้รางวัลเท่าไหร่
ネイマールに渡る。
โอ้ย ไปต่อไปต่อไปต่อช่องนี้สวยมากเลยทันมาโฟเดนดีดมาแล้วก็เป้ลูกนี้โอเค
ネイマール。さあムバッペ。決めて追いついたアーセナル。
เอามาก่อนตีเสมอก่อนเลยนะครับ
ここでスコアをフラットに戻します。
โอ้โฟเดนหาช่องดีมากช็อตนี้
いや、これは素晴らしい、いい展開でしたね。
โฟเดน ต้องมาเล่นเป็นกลางรุกนะครับ เพราะว่า
これは見事なカウンターが決まりました。
ซอนฮมินเราไม่ฟิต ตีเสมอได้แล้วครับ
北澤さん、どうご覧になりますか？
น่าจะให้รางวัลเป็นทองเนาะ
いいカウンターでしたよね。
ถ้าให้รางวัลเป็นทองผมว่าคนเล่นเยอะมาก
前線は常に狙っていないと反応できないですからね。
อีเวนต์นี้เหมือนวัตถุประสงค์เขาเพื่อจะทดสอบ test ระบบ performance ออนไลน์นะครับ
チーム全体で一気に攻撃のスイッチを入れて見事なゴールでしたね。
น่าจะมีอีเวนต์แบบนี้ในอนาคตเนาะ ก็เลยให้ทดสอบ อันนี้เป็นช่วงทดสอบนะครับเนี่ย
アーセナル、同点に持ち込みました。
เปิดให้เล่นในเวลาจำกัดนะครับ
このワールドクラスが揃ったゲームなので、きっとこのままでは終わらないですよね。
แค่ช่วงเวลาจำกัดด้วยนะ ไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงนะโม้ย
はい。この後どんなプランで来るのか、お互いの采配にも注目したいですよね。
<laughs> ผมว่าจะเล่นนานแล้วนะ
はい、そうですね。
ไม่มีเวลาได้เล่นเลยทำรีวิวทำอย่างอื่นนะครับพอเห็นมาปุ๊บเหลือ 20 นาทีลองหน่อยเอ้ยฟาบินโญ
ファビーニョ。
There will be 1 minute added time.
โอ้ยเอาคืนมานี่โอ้แก้ตัวเนี่ยเกือบหลุดเลยนะเมื่อกี้เนี่ยแม่ตัวสุดท้ายเลยอะ
ここは対応します。
カウンターですよ。
ロドリ、ここは読んでいました。
ทด 0 1นาทีฮะโอเค จบไปครับ
ここでレフリー、笛を吹きました。
45 นาทีแรกครับเสมอ
熱い前半が終了します。
1 ประตูต่อ1เราต้องการชนะนะครับ จริงๆ เสมอแพ้ก็น่าจะได้รางวัลเท่ากันแหละ แต่ว่าเราเล่นแมตช์เดียวนะฮะเต็มที่ไปเลยครับ
さあキックオフ。
アーセナルとしてはだいぶ押してましたからね。
เต็มที่ไปเลยจะเอาแต้มจากเราก็ยากหน่อยนะฮะ
はい、ここからも同じ調子でいけばゴールも近いんじゃないでしょうかね。
เขาเปลี่ยนตัวหลายตัวแล้วเราไม่เปลี่ยนครับเรายังไม่เปลี่ยน
そうですね。
เก็บได้แล้วไป
ファビーニョ。
หมุนจ่ายเดี๋ยวไปเก็บทองต่อเดี๋ยวไปเก็บทองต่อทองยังไม่ได้เล่นเลย
アーセナル、カウンターを仕掛けていきます。
ทองยังไม่ได้เล่นเลย อีเวนต์เก็บทองยังไม่ได้เล่นเลย
これは合いません。
<laughs> มาเล่นอันนี้ก่อน วันนี้จะหมดเวลาครับ
カンセロへ。
ไปโอ้ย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 ทางขวาทางขวา
フォーデン。
ขวาก็วิ่งซ้ายก็วิ่งช่องมันพลิกไม่ได้ครับเหมือนมันไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
裏へのスルーパス。
จังหวะหมุนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป้เป้จิ้มมาสวยเดลิกจังหวะหมุนเซนเตอร์หมุน
さあムバッペ。フォーデン。
ต้อง เสียวมากอ่ะ
ここはつながりません。
เสร็จเรา คานเซโล โอ้วิ่งกับซอนนี่หว่าซอนนี่หว่าเอ้ยเอามาบอลไม่ออกยาวๆโอ้ไม่แม่นอีกเอาดักได้เอาคืนมา ออกขวา
ブルーノ・フェルナンデスから右へ。
ฝืนไปฝืนไปโฟเดนรอประคองรอประคองพลิกซ้ายมาสวยเน
スピードアップしたいですよ、ここは。
ネイマールに渡る。
มาหมุนหมุนหมุน turn ใส่ซะเลย
抜けるか。
The attendance for
คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกเอาโอ
カウンターのピンチを脱出というシーンでした。
้บอลอยู่ตรงหน้าแท้เกี่ยวไม่ได้
was 70,987.
ピンチのシーンでしたけどもノーファールで止められたのは大きいですよね。
ไม่ได้บุกเลยเว้ยเฮ้ยเอาบอลขึ้นมาเอาบอลขึ้นมาก่อนเอาบอลขึ้นมาก่อน
ブルーノ・フェルナンデス、奪いに行きます。
เอาบอลขึ้นมานี่ มันหนืดไปหมดเลยเว้ย
ファビーニョからムバッペ。
หนืดไปหมดเลยเว้ยขอลื่นๆหน่อยดิขอลื่นๆหน่อย
ブルーノ・フェルナンデス。ブルーノ・フェルナンデスからキエーザ。
ดึงกลับมาโอ้ย ย้อนแล้วปั๊มมา
奪い返します。
มองหน้ากันทำไม
カンセロからキエーザ。
บอลอยู่ตรงหน้ามองหน้ากันอีกไปคันเซโล
キエーザからカンセロ。
กระชากไปเลยสวยแล้วก็เปิด
動きましたよ。
クロス、
เข้าใส่โขกลูกนี้ไม่ต้องรอชิลูแล้วเป้ก็ได้
シュートだ。ゴールアーセナル。
โอ้ยปกติผมจะชิลูมาในช่วงท้ายนะเนี่ยแต่ไม่ต้องแล้วครับ
試合をひっくり返します。
ขอเป้มงเลยต้องชมคันเซโลครับกระชากไปได้แล้วเปิด
クロスから頭で合わせ決まりました。
โอ้ย พลิกขึ้นมาแซงได้ครับ
あのクロスも見事でしたね。よく合わせてきましたよね。
โดนนำก่อน ใส่เต็มที่ฮะ ใส่เต็มที่แมตช์เดียวเพราะฉะนั้น
ムバッペ、今日2 点目です。
ดีไม่ดีเราอาจจะขึ้น rank <laughs> เวอร์ แมตช์เดียว คนอื่นเขาเล่นกันทั้งวันทั้งคืน
さあアーセナル、ここでリードを奪いました。
อีเวนต์นี้มันเล่นช่วงเย็นๆถึง
いや、素晴らしい逆転でしたね。
ช่วงค่ำๆนะครับ
とはいえまだ時間があるので、これから試合が動く可能性も十分にありますよね。
2วัน3 วันนะหมด วันสุดท้ายแล้วครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้
確かにそうですね。
ก็น่าจะหมดเวลาแล้วนะครับเพราะว่าผม
これはスローインとなります。
เล่นไว้ตอนกลางคืนนะฮะก่อนนอน แต่น่าจะได้ลงคลิปพรุ่งนี้นะฮะ
これを読んでいました。
ซอนระวังครับระวังครับระวังตีเสมอเอ้ยปั๊มมาสวยเดลิก เอาแล้วครับเราได้เคาน์เตอร์
アウェー側としては今の形良かったですよね。
เนย์มาร์เป้
これを繰り返せば決定機につなげられますよね。
หมุนพลิกสวยแล้วไปต่อครับโฟเดนเติมมาแล้วต่อครับโอ้เกียซ่าขอลูกที่ 3ได้หรือเปล่าพลิกแล้วใส่ลูกนี้
はい、相手にプレッシャーをかけていきたいところです。ここはシュート。うまい飛び出しからのシュートだったんですが、これは決まりませんでした。
โอ้จะแก้ตัวตั้งแต่ช็อตแรกต้นเกมนะครับที่ยิงแบบ
飛び出し、そして最後のコントロールギリギリまで見てましたよね。
ไปติดเซฟตรงตัวลูกนี้ก็นิ่มๆเลยโอ้
相手の速いカウンター、これをなんとかしのぎました。
ย ไอดีเนมานี่ผมยังไม่ได้มีทองเพิ่มเลยนะมีทอง 0 บาทนะครับ
こんなチームが相手の時は攻めている時こそ危険なエリアをケアすることが必要でしょうね。
หลังจากที่เปิดซอนทมินไปนะฮะ
ただ攻撃をやりきってしまうクオリティはさらに求められるでしょうね。
ไอดีนี้เราเป็นสายฟรี 100% นะครับเดินทางมาถึง EP ที่ 30นะฮะ30เนาะ ผมจะใช้แผนนี้ฮะช่วงท้ายเกมฮะ 4-1-4-1 นะครับแล้วก็ส่งชิลูลงมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแท็กติกนะครับนี่เปริซิสตัวนี้ เอาไปยืนแบบนี้ off style นะครับแต่เปิดแม่นนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับยืนซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ เราก็ใส่ตัว hole player ลงมาครับ โอเคแต่ตัวชงของเราเนมาก็ยังอยู่นะฮะเป็นตัวชงเป็นตัวแบกนะครับ ไอดี ไก่เนมาก็ต้องเล่นต่อแล้วฮะ
Number 7.
ตราบใดที่ขายังไม่หักเล่นไปก่อนนะ
これがこのゲーム初めてのコーナーキックになります。
แต่ฝั่งนี้ต้องเท้าซ้าย
20.
เปริซิสมาเปิดให้ชิลูแถมอีกหนึ่งลูก ตอนแรกเปิดมาไม่ดีใจแต่เล่นแล้วติดใจเหลือเกินครับ ยวนเปริซิสในร่างนี้ร่างแบ็กซ้ายครับ
北澤さん、いいシュートでしたね。
ตอนแรกเปิดมาได้นี่คือแบบโอ้
この時間帯で2点差に広がってしまうと、リードしている方は非常に余裕を持って試合を進められますよね。
เฉยๆ แต่พอ เราเปลี่ยนแท็กติกมาเล่นเปิดมงนี่คือจำเป็นเลยนะฮะ
追う立場としては精神的にもきつくなってきますよね。
คลิปนี้น่าจะไม่ได้ตัดเลยนะครับผมเล่นแมตช์เดียวน่าจะให้ดูกันเต็มๆเลยนะปกติ คลิป ถ้าเป็น เล่นเก็บทองผมก็จะตัดมาไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะครับแต่อันนี้เล่นแมตช์เดียวนะ อาจจะให้ดูกันเต็มๆเลยนะฮะ
Number
เหลือประมาณ10กว่านาทีครับ เตะสักทีดิพี่ เล่นให้จบเกมนะอย่ากดออก นะ
Substitutions taking place.
ผมเล่นแมตช์เดียวด้วยนะเนี่ย คงไม่มีเวลาเล่นต่อแล้ว20 นาทีได้แมตช์เดียวมั้งเล่น2แมตช์แต่ขี้เกียจเล่นแมตช์เดียวพอไหลไปสวยไหมโอ้ยจับบอลแรกคุณดูกันยังได้อยู่หมุนกลับมาให้ชิลูชิลูแต่งเข้าซ้าย
これは届くか。ギュンドアン。ここクリアで難を逃れます。
ยังได้อยู่บอลย้อยๆมาแบบนี้เสร็จเราหรือเปล่าเฮ้ยระวังระวังระวังเป้เขาวิ่งแล้วเป้เขาวิ่งแล้วแล้ว
アーセナルとしてはいい形作ったんですけどね。
เดลิกเดลิก เอาเก็บมาเอ้ย
リードしている状況なので、もう1 点決めて試合を楽にしたいという気持ちはあるでしょうね。
จังหวะกองหลังพลิกบอลนี่ เสี่ยวมากอะเสียวจะเสียบอลมากเสียบอลแล้วเสียประตูได้เลยนะฮะ5 นาทีสุดท้ายครับ เดี๋ยวไปเก็บทองต่อฮะ จบอีเวนต์นี้เก็บทองต่อยังไม่ได้เก็บเลย
もうパワープレーでいってもいいと思うんですけどもね。
เดี๋ยววันจันทร์มี อีเวนต์ใหม่มาอีกนะเก็บทอง
サイドへ味方を走らせますが、これは合いません。
สวยเราสวยเราสวนกลับครับสวนกลับครับแทงช่องนี้กุนโดกันออกขวาไป
アウェー側としては残り時間なくなってきましたからね。
ลาเฟล
うまくボールを奪ってシュートまで持っていきたい。
เลเอาคืนนี้กุนโดกัน
ネイマー、
ตรงตัวอีก
さあこぼれた。
さあ追いつけるか、どうだ。
ยังเก็บมาได้อยู่ครับเนย์มาร์โอ้ยมีตัวเติมมาครับแต่พลิกจ่ายไม่ได้
ここはディフェンスの対応。
Added time.
ทด 3 นาที3นาทีอย่าให้เขาตีเสมอนะ
そうですね。空いてますからね、縦行きたいところですよね。
เราต้องชนะครับเราต้องชนะครับเสร็จเราดักได้โอเคจุดพลุไปก่อนจานเป่าได้แล้ว
さあ裏を狙っていきましたが、これは通りませんでした。
จานเป่าได้แล้ว
主審時計を見ながら
เล่นแมตช์เดียวก็มีค่าครับผมชนะไป
長いホイッスル。2対1、アーセナル逆転で撃破。
<laughs> เขาอาจจะปั๊มแรงอยู่ฮะแต่ว่าเราเล่นแมตช์เดียวเราเล่นเข้ามาเล่นแมตช์เดียวนะครับ
さて北澤さん、最終的には逆転勝利ということになりましたが、
สวยๆไปฮะ เสียดายถ้ามีเวลา เล่นมากอาจจะเล่นมากกว่านี้นะครับ
いかがでしたか。
どこでね、勝負がつくかわからないぐらいでしたからね。
ยังดีที่ไม่เล่นนะครับผมว่า โอ้น่าจะ
なるほど。
アーセナルとしてはどんな状況
บอกไม่ทันแล้วล่ะตอนลงคลิปน่าจะพรุ่งนี้นะครับก็อาจจะ อีเวนต์นี้หมดเวลาไปแล้วนะครับเพราะผมเล่นนี่ก็ 4-5 ทุ่มแล้วนะครับนี่อันนี้คือรางวัลเข้าร่วมนะครับ 10,000 GP เข้าไปเล่นแมตช์หนึ่งนะครับไม่ว่าจะแพ้เสมอชนะนะครับก็ได้ 10,000 GP นะครับนี่เหลือเวลาอีก10 นาทีนะผมไม่เล่นแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วพอ เอ้าเฮ้ยถ้าเราอยู่ rank นี้เราได้อีก 50,000 GP ครับ rank อันดับที่ 101,000 ขึ้นไป <laughs> โอ้โห rank ที่ 101,000 เลยเหรอ อ๋อตอนนี้ผมอยู่ rank 700,000 กว่านะครับ 720,000อ๋อคืออย่างน้อยๆได้ทุกคนอย่างน้อยนะ 60,000 GP นะครับเพราะว่ามันไม่มี rank limited นะครับคือ 101,000 ขึ้นไปอ่ะ ดูรายการรางวัลนิดนึงครับผม นี่ฮะถ้า rank อันดับที่1นะครับ อันนี้คือเข้าร่วมเนี่ย 10,000 GP rank อันดับที่1นี่ 500,000 GP นะฮะ2 ถึง 5 400,000 GP แล้วก็ไล่ลงมาไล่ลงมานะครับท้ายสุดเนี่ย rank 101,000 ขึ้นไปนะครับไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ rank ที่1ล้าน2ล้าน3ล้านก็ได้ 50,000 GP อันนี้อันสุดท้ายได้ทุกคนนะฮะขอแค่เข้าไปเล่นหมายความว่าเราจะได้ 10,000 GP เข้าร่วมแล้วก็อย่างน้อยๆนะครับผม 50,000 GP แต่บางคนขยันเล่นก็อาจจะได้มากกว่านั้นนะครับอย่างน้อยเนี่ยได้ 60,000 GP นะฮะ
A few moments later.
นี่ระหว่างที่ผมเล่นอย่างอื่นอยู่นะครับนี่มันเด้งมาแล้วครับ 50,000 GP พอหมดเวลา 10 นาทีเมื่อกี้นี่ก็ได้รางวัลเพิ่มมานะครับรวมเป็น 60,000 GP นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยตอนที่ผมลงคลิปน่าจะพรุ่งนี้นะครับผมก็อีเวนต์จบแล้วนะครับผมเล่นไม่ได้แล้วนะครับใครได้กี่ GP คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับดีที่ผมตัดสินใจเข้ามาเล่นในนาทีสุดท้าย 20 นาทีสุดท้ายนะครับได้มา 60,000 GP นะฮะสายฟรีต้องขยันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเจอกัน EP หน้าการเดินทางของ ID ไก่เนย์มาร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะกดแชร์ด้วยสวัสดีครับ
Gonna be me, look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people.